นะครับก็ เราต้องดูก่อนนะครับว่า คมของ มันยัง คมอยู่ไหมหรือว่าไม่คมเลยนะฮะ ถ้ามันยังคมอยู่แนะนำว่าให้ใช้หินกลางนะครับ เบอร์อะไรก็แล้วแต่ขอแค่ เป็นหินกลางนะครับ นะแต่ตัวนี้มันยังโอเคอยู่นะครับ การลับนะฮะดูนะครับ การถูบางคนบอกนะครับว่าถูไป ข้างหน้าอย่างเดียวหรือว่าถอยหลังอย่างเดียวเนี่ย แบบนั้นเนี่ยผมคิดว่ามัน ไม่คมนะฮะ ถึงมันคมก็ ใช้เวลานานนะครับไม่แนะนำนะฮะให้ถูแบบถูเข้าถูออกแบบนี้ครับนะฮะ การถูนะครับ นี่นะครับให้ ต้องระวังนะฮะอย่าให้เดือยเฮ้ยกล่องโฟกัสไว้ อย่าให้หินไปโดนเดือยนะฮะเพราะว่ามันจะเสียรูปทรงมันนะครับ อันดับแรกรับ แก้มก่อนนะฮะแก้มมีดนะครับ นี่ฮะเห็นไหมนี่ครับแป๊บเดียวคมเลยนะครับ นี่เห็นไหม ครับ ต้องถูเข้าถูออกนะฮะอย่าไปถูแบบไปข้างหน้าอย่างเดียวแบบนั้นเนี่ยถึงมันคมก็มันยากมันนานนะครับ กล้องมาโฟกัสครับเป็นอะไรเนาะวันนี้ ครับนี่เห็นไหม ครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ฮะ แต่ก็ยังไม่โอเคนะครับเพราะว่าผมต้องการให้มันเร้าใจนะครับ เนี่ยถูเข้าไปนะครับ บางคนนะครับถึงแม้ว่านะครับประสบการณ์การกรีดยางเนี่ยก็ เป็น10 ปีก็มีแต่ว่าลับมีดไม่เป็นก็มีนะครับในหมู่บ้านผมเนี่ยก็ แล้วก็ ไปจ้างให้เขาลับให้นะโอ้มันก็ไม่ไหวนะครับ นะฮะนี่คมแล้วนะครับ ส่วน ข้างล่างนะฮะ ผมแนะนำว่าอย่าถูมากนะครับ ผมแนะนำว่าให้ถูไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับตัวนี้นะครับแต่คมข้างในเนี่ยให้ถู เข้าออกนะครับนะฮะ นี่ฮะ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตจัดกล้องก่อนนะ นี่ฮะ การถูนะฮะ ถูให้เสมอนะครับอย่าเอียง หินลงนะฮะเพราะว่าเวลาเรากรีดมันจะไม่ถึง เปลือกยางนะฮะมันกรีดยากนะฮะต้องให้คมมัน slope เสมอนะครับ อย่าไป เอียงลงอย่างนี้ไม่ได้นะครับนี่ฮะ นะครับการลับมีดกรีดยางนะครับก็ตัวสำคัญก็คือ พุงมีดตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้ เป็นตัวกรีดหน้ายางนะฮะส่วน แก้มตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะไม่ต้องให้คมนะครับ ครับ หลายคนนะครับในหมู่บ้านผมนะฮะเอามีดมาให้ผม ให้แต่งให้ลับให้นะฮะ ครับบางคนแต่งไม่เป็นนะครับบางคนลับไม่เป็นนะครับ ฮะ ครับถูแบบ นี่ฮะนะฮะ แต่ว่าผมรับจริงๆมันไม่นานนะฮะแต่เนี่ยผมถ่ายคลิปมันก็ อาจจะใช้เวลานานนะครับ นี่ ครับ บางคนเนี่ยประมาณนี้เอาแล้ว แต่สำหรับผมมันยังไม่คมนะฮะ นะครับ โอ้ย พอมันเริ่มคมนะ ให้ลับแบบตวัด ตวัดออกอย่างนี้นะครับ ตวัดออก ถูไปข้างหน้าแล้วก็ตวัดออกนะครับ ครับ ครับ แต่บางทีเรื่องแบบนี้มันก็ต้องฝึกด้วยตัวเองนะครับ ครับ แค่ยูทูบเบอร์ก็ทำได้แค่มาบอกนะฮะ ท่านต้องมีความอดทนนะครับ <laughs> ครับ ต้องลับองศาให้มันถึงคมนะฮะ บางคนนี่ลับถูแบบลอยๆ ไปนะฮะ แต่ว่าข้างในมันยังไม่ถึงคมแบบนี้นะครับ ต้องสักลงแบบนี้นะครับ บางคนถูแบบนี้นะครับ นึกว่ามันถึงคม แต่จริงๆ ยังไม่ถึงนะฮะ นะฮะ แล้วก็ลูบดูนะครับ กะว่าโอเคแล้วนะฮะ ให้ถูแบบนี้นะครับ เดี๋ยว นี่ฮะนะ เดี๋ยวให้ถูรีบแบบนี้นะครับ เนี่ย เพื่อลบรอยสะเก็ดเหล็กนะครับ ที่เราลับให้มันออกนะครับ เนี่ย โอ้ย มีเสียง <laughs> นี่ฮะ โอ้ คมแล้วนะครับ ครับ ส่วนฝั่งข้างในตัวนี้นะครับ ไม่ต้องไปลับมันนะครับ เพราะว่าถ้าเราถูไปเนี่ย มันจะทำให้ตัวนี้นะครับ แก้มมีดเนี่ยมันบางนะครับ พอมันบางเวลาเรากรีดไปโดนตุ่มไม้หรือว่าไปโดนลิ้นท่อน้ำยางนะครับ มันจะหักแตกง่ายนะฮะ เพราะฉะนั้นลับแค่ฝั่งนอก ฝั่งในไม่ต้องลับนะ แค่เราเอาหินละเอียดตัวนี้มาถูให้มันละเอียดแค่นั้นนะครับ แต่สำหรับผม ผมจะไม่ถูนะ ข้างในนะครับ เนี่ย ครับต่อไปก็เอาหินละเอียดนะครับ ครับ อย่าทิ้งนะฮะตัวนี้ต้องลับนะฮะ จะคมไม่คม ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถูแบบถูเข้าถูออกนะครับ นะครับ ผมจะไม่ถูไปแบบนี้อย่างเดียวไม่ได้นะฮะต้องถูแบบนี้นะครับหินตัวนี้นะ เนี่ยฮะ ต้องถูนานๆนะครับ ไม่ขั้นต่ำใน15 นาทีนะครับ นะครับ เดือยเราถูข้างนอกก่อนนะฮะ ข้างในถูทีหลังนะครับ ครับ เอาน้ำมาจุ่มนะฮะ นี่เห็นไหมโอ้โหสุดยอดนะครับ อันนี้แค่ลับภายนอกนะฮะ ดูฮะความคมนะครับ อยากจะถูเพิ่มนะฮะ เพราะว่า แก้มมีดตัวนี้มันสำคัญนะครับ แก้มมีดสำคัญนะเพราะว่ามัน เป็นตัวกรีดหน้ายางนะฮะต้องให้คมแบบสะใจนะครับ บางคนลับไม่เป็นก็ลูบไปลูบมามันคมก็ไปกรีดมันก็ไม่คมนะฮะ ถ้ามีดไม่คมนี่กรีดยังไงก็ น้ำยางไม่ออกนะครับแล้วก็เสี่ยง หน้ายางตายนึ่งนะฮะเพราะว่ามันทำให้หน้ายางเนี่ย บอบช้ำนะฮะเพราะว่ามันไม่คมนะครับ ต้องให้มัน คมสะใจนะครับ ขนาด รับแค่ฝั่งนี้นะถ้ายังไม่ได้รับฝั่งในนะครับ ก็คมแล้วนะครับเนี่ย ต่อไปจะรับฝั่งในนะครับ ต้องเอียงต้องดูนะฮะต้องให้เห็นถึงคมนะฮะ ต้องให้มันได้องศานะครับต้องดูนะครับ ครับ ครับ นี่ฮะถูข้างนอกต่อนะครับ เพื่อให้ ฟันปลามันหายนะครับ มันจะได้คมนะครับ การถูมีดนะครับ ต้องเน้นหินนะครับ บางคนถูลอยๆไป 30 นาทีก็ยังไม่คมนะฮะ ต้องเน้นนะครับ เน้นต้องให้มันถึงคมมันนะฮะ โอ้โหคมมากครับ เดี๋ยว โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ครับต่อไปนะฮะลูบตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยว นี่ฮะ ลูบลักษณะแบบนี้ครับ เห็นไหมเนาะ เดี๋ยว นี่ฮะลูบแบบนี้ครับ นะครับ นะครับ ครับ ขออนุญาตตัดต่อนะเพราะว่า ความจำมือถือผมมันเต็มนะฮะถ่ายคลิปยาวไม่ได้นะครับต้องขออภัยนะครับเดี๋ยว มาดูตอนจบนะครับ จะสรุปให้ฟังนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ <laughs> ต่อไปนะโอ้พูดผิด ต่อไปนะครับ พุงมีดนะครับ คือตัวนี้นะฮะผมเดี๋ยว แนะนำว่าให้ถูคมเข้านะครับ นะฮะ ตัวนี้จะไม่รับให้ดูเนาะเพราะว่ามันไม่ได้สำคัญนะครับ แนะนำแค่ให้เอียงมีดเข้าข้างในนะครับ เพื่อให้มันไม่กินแก่นไม้นะ คือพูดง่ายๆก็ไม่ต้องให้คมมากก็ได้นะฮะตัวเนี้ย ครับ ให้มันคมเฉพาะบริเวณแถวๆเดือยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนี่ฮะ ให้มันคมๆประมาณนี้ครับนะฮะ บริเวณแถวๆเดือยนะครับ ส่วนตรงนี้ขึ้นมาไม่ต้องให้คมนะฮะเพราะว่ามันจะกินแก่นไม้นะครับ ครับ ไม่ต้องไปรับให้มากมายนะฮะ เน้น เดือยกับ พุงมีดให้คมสุดๆเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ลอง ปรับปรุงดูนะครับส่วนตรงเดือยนะครับ ผมจะรับแบบว่าลักษณะแบบ ถูแบบนี้นะครับถูไปข้างหน้าแล้วก็บิดขึ้นนะครับ ปึ๊บนะครับปึ๊บ นะผมจะไม่ถูแบบนี้นะครับ เพราะว่าการถูแบบนี้จะทำให้เดือย หรือว่าหน่อเนี่ยมันเสียนะครับ นี่ฮะ ครับ นะผมจะไม่ถูไปลายนี้นะครับผมจะถูแบบงัดขึ้นแบบนี้ฮะถูไปข้างหน้าแล้วก็งัดขึ้นนะครับ ครับแล้วก็ อย่าลืมนะต้องถูด้วยหินละเอียดนะครับต้องสลับไปสลับมานะครับ แต่ตัวนี้อย่าทิ้งนะฮะตัวนี้เป็นตัวทำให้ คมที่สุดนะครับ ครับก็ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะฮะว่ามีดเราเป็นคมให้ทำอย่างนี้ครับ เกาะให้มันเกาะกับเล็บมือครับ นี่ฮะ <laughs> เห็นเล็บมือผมไหมครับ เห็นไหมเนาะเนี่ย เห็นไหมครับนี่ฮะ เห็นไหมฮะมีดถ้ามันคมนะครับ มันจะเกาะเล็บมือดูนะครับเล็บมือนะครับนั่นนี่ครับ เห็นป่ะครับ เดือยก็เหมือนกันนะครับเกาะดูเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่ไปเลยนะฮะเราดึงมันจะไม่ไปแต่ถ้ามีดไม่คมเนี่ย เวลาเราเกาะใส่เล็บมือมันจะลูดไปเลยนะฮะมันจะไม่กินเล็บมือ หนูดูนะครับ ดูฮะ ครับเห็นไหมเนาะ เห็นเล็บมือไหม ครับ ครับ คลิปนี้แล้วก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ครับก็นำไป ปรับใช้นะครับไปลองดูนะครับ เรื่องนาทีว่ากี่นาทีมันถึงจะคมอันนี้ เราไม่สามารถไป control ได้นะฮะมันแล้วแต่ วิธีลับนะครับ ครับ ดูครับคมมากนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเป็นลับมากนะครับ ตัวนี้นะ ครับ เน้นเดือยกับ โอ้ยสะดุด ขออภัยกล้องสะดุดนะฮะวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับ ครับก็ โอเคนะครับก็ลองไปใช้ดูนะฮะแต่ว่า สไตล์การลับของมีดนะอาจจะสลับซับซ้อนนะฮะอาจจะงง ย้อนไปดูหลายรอบก็ได้นะฮะถ้าไม่เข้าใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นะครับ เอาไว้แค่นี้นะครับ ครับก็โอเคครับสวัสดีครับ